พี่เขาบอกว่า ปีหน้า อันนี้ก็สวยแล้วนะ
สี่แยกนี่ตรงอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
ตรงไปนู่นเลยนะ
อ๋อครับผมอ๋อเห็นละ
ทีนี้ของลุงนำจะอยู่นั่น
ไร่ลุงนำ
ทีนี้
ภูค้ออยู่นี่
ทริปนี้เป็นทริปล่าทะเลหมอกตอนปลายปี 65 ที่ผ่านมาครับ ซึ่งก็ได้ไปลุยกันที่ภูค้อครับนาแห้วจังหวัดเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะไปชมความสวยความงามของทะเลหมอกที่นี่ครับ แล้วก็บรรยากาศสวยๆงามๆครับผม บรรยากาศวันที่ผมไปเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็ทะเลหมอกจะเยอะขนาดไหนจะเจออะไรบ้างเส้นทางจะเป็นไงเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผม
เห็นเป็นยอดเขาแบบ
สวัสดีครับทริปนี้ก็จะพาทุกคนไปลุยกันที่ไร่ลุงนำภูค้อนาแห้วจังหวัดเลยครับทริปนี้ก็จะออกเดินทางตั้งแต่เช้าๆหน่อยครับเช้ามืดประมาณสักตี 5ครับเพราะว่าเส้นทางค่อนข้างที่จะไกลครับจากกทมไปที่ภูค้อนาแห้วนี่ก็สักประมาณ450 500 กิโลได้ประมาณนั้นครับทุกทริปที่ออกเดินทางแบบไกลๆส่วนมากผมก็จะออกประมาณนี้แหละครับที 3 ที 4 ที 5ครับมันไม่ร้อนและก็ลมเย็นๆแล้วก็รถไม่ติดด้วยครับผมจะเลี่ยงได้เยอะมากเลยครับเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางก็จะผ่านจังหวัดสระบุรีครับเข้าลพบุรีซึ่งเป็นเส้นทางประจำครับตรงนี้พอเริ่มเข้าจังหวัดลพบุรีก็บรรยากาศก็เริ่มมีวิวให้ดูแล้วครับผมวิวภูเขาต้นไม้ใบหญ้าสวยๆงามๆครับขับรถผ่านบ่อยครับเลยจากลพบุรีไปก็เข้าเพชรบูรณ์ครับวิ่งมาทางลมเก่าครับผ่านเส้นทางที่จะเข้าไปยังภูทับเบิกแล้วก็มาที่ลมเก่าครับจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็วิ่งตาม GPS มาครับมาโผล่ที่ด่านซ้ายจังหวัดเลยครับผ่านด่านซ้ายมาเราก็วิ่งตาม GPS ครับไปที่นาแห้วครับสองข้างทางก็ธรรมชาติสวยงามแล้วก็จะมีจุดชมวิวเยอะแยะเลยครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับตรงนี้ก็เป็นภูเก้าง้อมครับเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวใหม่ครับที่เปิดประมาณสัก 2-3 ปีแล้วครับผมก็เคยมาตั้งแต่ตอนที่เปิดแรกๆแล้วก็วิวบรรยากาศที่นี่คือสวยมากตอนที่ผมไปถึงที่นี่ก็สักประมาณ4 โมงครับบ่าย 3บ่าย 4แดดร่มลมตกหน่อยก็บรรยากาศสวยงามมากครับผมมันจะเป็นเส้นทางที่จะเลี้ยวรถคดเคี้ยวลงภูเขาไปที่หมู่บ้านครับตรงนี้ก็จะมองเห็นมุมวิวแบบกว้างๆครับวิวภูเขาแล้วก็หมู่บ้าน
ภูเก้าง้อมสวยครับวิวสวยเหมือนเดิมพี่เขาบอกว่าปีหน้าผู้ว่าเขาจะเอาเสาไฟฟ้าลงแล้วครับ เพราะว่ามันบดบังทัศนียภาพถ้าไม่มีเสาไฟฟ้านี่โอ้โหจะสวยยิ่งกว่านี้อีกอันนี้ก็สวยแล้วนะ วิวโคตรสวย
วิวภูเขาแล้วก็สันเขาสวยๆครับตอนเช้าก็ถ้าวันไหนมีทะเลหมอกที่นี่ก็จะสวยมากเหมือนกันครับก็ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้ครับที่นี่คือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินครับจากภูเก้าง้อมก็ไปที่ภูค้อเป้าหมายของเรานี่ก็ไม่ไกลแล้วครับผมเหลืออีกสัก10กว่ากิโลครับเข้าไปที่ในตัวอำเภอนาแห้ว
โอ้ย ตรงนี้โค้งก็พับไปพับมาแบบ เสียวๆหน่อยครับ บ้านนามาลาครับตรงนี้ อย่างชิว บ้านหัวด่าน หมูชิ้นหมูสับเครื่องในไก่ กะเพราหมูไข่ดาวครับผม
หมูอะไรหมูชิ้นหรือหมูสับ
หมูชิ้น
กินนี่ใส่กล่อง
กินนี่ครับ ไอ้ทางขึ้นไร่ลุงนำอยู่ตรงนี้ป่ะครับรู้จักป่ะครับอยู่นี่ป่ะ อ๋อเลยมาแล้ว ครับ น่าตอนเช้าทะเลหมอกมันสวยครับ
สวยเหมือนกัน
เหมือนกัน
ภูค้อ
ภูเขาน้อยพิมพ์เข้าไปเลย
ภูค้อภูน้อยนาแห้ว
สวยเหมือนกัน
ใช่
สวยอยู่เหมือนกันครับ
มันอยู่ระดับเดียวกันแต่มันอยู่คนละฟาก
ครับ คนละฝั่งกัน
อยู่เดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามัน อยู่คนละที่ภูกันเฉยๆ
ครับ
ลุงน้ำอยู่โน่นใช่ไหม ภูค้อน้อยอยู่นี่
ครับครับ
แต่ที่มันเลยไปแล้วไงมันก็วิ่งขึ้น
ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าการอำเภอนาแห้วครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ภูค้อน้อยแล้วก็ไร่ลุงนำครับ มีคนนำทางแล้วนี่ <laughs> มีน้าคนนี้นำทางอยู่ข้างหน้าเรา มีสี่ล้อเล็กนำทางครับ น้าแกบ้านแกอยู่ ทางขึ้นภู จริงๆแล้วภูมันขึ้นได้ตรงนี้อีกข้างโรงพยาบาลที่ผ่านมาครับข้างโรงพยาบาลนาแห้วก็ขึ้นได้เหมือนกัน ตรงนั้นน่าจะเป็นทางหลัก สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาลุยครับมาลุยมาเที่ยวที่นาแห้วครับ จะพาทุกคนมา ลุ้นทะเลหมอกครับตอนเช้าครับที่นี่ทะเลหมอกสวยงามมาก อ้าว <laughs> อ๋อทางนี้นี่เอง อ๋อนี่ไง มีคนขึ้น โอ้โหขึ้นภูค้อแน่เลย อ๋อเขาเป็นมีรถรับส่งจากตรงข้างการไฟฟ้าครับตรงนี้ข้างการไฟฟ้ากับโรงพักระหว่างการไฟฟ้ากับโรงพักเลย ขึ้นไปสัก2 กิโลได้ น้าเขาบอกนะ อ๋อผ่านโรงเรียนนาแห้ววิทยา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูครับทั้งสอง ช่วงแรกๆก็จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วก็ถนน ยางมะตอยเล็กๆครับ สำหรับรถสวนกัน อ้าวไก่ตายแล้ว โดนรถเหยียบอยู่อ๋อนี่ไงมีป้ายบอกครับ ภูค้อนาแห้วไร่ลุงนำภูค้อน้อยแถวนี้ก็อยู่ที่ตำบล นาแห้วเลยครับแล้วก็อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยเลยครับโอ้ตรงนี้เขาล้มควายกันนี่หว่าล้มวัว กำลังแล่เลย จริงๆนาแห้วก็มี สถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับผม ก็ที่ผ่านมาก็เป็นภูเก้าง้อมเลยไปก็เป็น หมู่บ้านแสงพา แล้วก็ วัด อ๋อจำชื่อไม่ได้ละ ตรงนู้นครับโดยรวมแล้วคือบรรยากาศดีครับอยู่ในหุบเขานี่มองออกไปก็คือเห็น ภูเขาครับล้อมรอบแล้วตรงกลางก็คือเป็นหมู่บ้าน โอ้ โหวิวดีครับวิวดี ตอนเช้าทะเลหมอกสวยมาก
ทีนี้ ไปนี่ปั๊บมันจะมีสี่แยกนะ
ครับ
หยุดที่ไปนะทีนี้มันจะตรงโน้นภูเขาน้อยอยู่ข้างบนไร่ลุงนำอยู่นู่น
อ๋อ
ทีนี้ ไร่ลุงหนึ่งจะอยู่นู่นนู่น
ไอ้ลุงหนึ่งครับ
อยู่นู่นติดถนนทางลาดยาง
นู่นนะ อ้าวเหรอครับ
ใช่
ตรงนู้นเป็นถนนอะไรอะงงเลย
ถนนไปแสงพานนั่นแหละ
อ๋อจากหมู่บ้านแสงพานู่นเข้าไปเหรอครับ
ใช่ใช่ไปนู่นจะไปภูหัวห้อมบนไร่ลุงหนึ่งปั๊บมันจะถึงไร่ลุงหนึ่งก่อน
อ๋อ อืม
มันน่าจะมีเพจ
อ๋อครับ
ทีนี้มันจะเห็นอยู่
ไร่ลุงหนึ่งเคยเห็นอยู่
ภูเขาจะเห็นอยู่นะเห็นไหม สี่แยกนี่ตรงอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
ขึ้นไปนู่นเลยนะเห็นไหมนู่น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 
อ๋อครับผมอ๋อเห็นละ
ทีนี้ของลุงน้ำจะอยู่นั่นทีนี้
ไร่ลุงนำ ภูค้ออยู่นี่
แล้วทีนี้เจอสี่แยกถ้าจะไปไล่น้ำก็เรียบไปนี่เลยนี่ที่จะขึ้นนี่ขึ้นนี่
อ๋อ ครับผม
ไปถึงนั่นจะขึ้นนั่น
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับนะ ครับ นี่ครับผมเป็นรถขึ้นเขา โอ้ครับภูค้อน้อย ก็วิวทะเลหมอกเดียวกันเอาแล้วทางดินแล้วครับ น้ำจะรอดไหมเนี่ยน้ำ อ๋อนี่ไงสี่แยก เราไปไหนก่อนดี โอ้ภูค้อ กรุณาติดต่อก่อนขึ้น เดี๋ยวลองขึ้นไปภูค้อก่อนครับ ทางดินแค่น่าจะ1 กิโลประมาณนั้น โอ้ยทรายด้วย เจียดเจียด นี่ไงทราย หัวฟันเลย <laughs> เจอทรายนี่ ไม้ไหว กันไงเลื้อยเลยครับ เจอทราย อ๋อตรงนี้จะมีร่องน้ำหน่อย อ๋อแล้วก็มีคอนกรีตอีกทางขึ้นก็จะเป็น สวนข้าวโพด ภูค้อน้อย ชันอยู่ครับผมทางดินยังชัน ขอจอดดูก่อนนี่อะไรดังโป๊ะปะ <laughs> ฮะ ไม่มีครับ ทำไมเสียงโชคแม่งดังโป๊ะปะเลย มันเป็นอย่างนี้นี่เองเขาถึงแบบไม่ให้ นักท่องเที่ยวเอารถขึ้นมาครับเอาขึ้นมาคือสวนกันลำบาก แล้วก็ ขึ้นมายากอยู่นะแล้วก็ไม่มีที่จอดแน่นอนมอไซค์ยังพอได้ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเด้
ภูค้อน้อยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่จุดชมวิวทะเลหมอกของนาแห้วครับผมก็จะมองเห็นวิวแบบกว้างขวางมาก
อ๋อ โอ
แล้วก็จะมอง
้
เห็นวิวภูเขาไปยังฝั่ง
ภูค้อ น้อย
ภูหัวห้อมแถวนู้นครับภูสวนทรายแถวนู้นครับ พื้นที่กางเต็นท์ก็มีไม่เยอะครับ และก็ไม่สามารถนำรถส่วนตัวขึ้นมาได้ครับ ก็ต้องติดต่อรถ นำขึ้นมาครับ แต่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องลองโทรไปขออนุญาตเขาขึ้นก่อนครับ
โอ้ โหสไลด์ เดี๋ยวลองไปไล่ลุงนำดูครับ ไล่ลุงนำมีรถขึ้นมาเปล่าวะ ยอด ไว้ปั่นดินภูเขา เดี๋ยวไปดูไล่ลุงนำกันบ้างครับ อันนี้ทางเข้าไล่ลุงนำ ทางเหมือนกันครับกับไล่ลุงนำ ฮัลโหล ไล่ลุงนำขึ้นทางไหนครับ ไล่ลุงนำขึ้นทางไหน
ไปที่สองนะ
ฮะ
ไปที่สองนะ
ทางนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยมีไป
อ๋อ ป้ายเห็นป้ายอยู่แต่ไม่ได้เขียนว่าไล่ลุงนำ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้โหตรงนี้ก็วิวดี ครับผม อ๋อนี่ขนาดเขาเกตแล้วเนี่ย ขนาดเขาเกลี่ยแล้วเนี่ย โอ้โห ทางยากเนี่ย โอ้ยเกือบล่วง เกือบล่วง โอ้โห ยากเลยอะทางอะ อุ้ย มีรถลงมาวะ เขาเกตแล้ว เขาเกลี่ยทางแล้ว น้ำร่วงแล้วน้ำร่วงน้ำร่วง โอ้โห ได้ยินเสียงปักปักโอ้ย วิวสวยเหมือนกันโอ้นู่น แต่ทางไม่ไหวครับไม่ไหวจะเคลียร์ จะร่วงอีกไหมนะ ประเด็นคือ มีรถลงมาหรือเปล่า
สำหรับเส้นทางขึ้นที่ภูค้อและก็ไร่ลุงนำเนี่ยก็จะเป็นทางดินเหมือนกันครับคล้ายๆกันแล้วก็เป็นทางดินขึ้นเขาครับแล้วก็จะมีร่องบ้างร่องลึกบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าช่วงหน้าฝนนี่คือไม่แนะนำเลยครับผมรถที่จะขึ้นไปทั้งรถเล็กรถใหญ่มอเตอร์ไซค์นะ
โอ้โห อย่างโหด
จะขึ้นได้ก็ เฉพาะช่วงเวลาที่หลังหน้าฝนครับ
เฮ้
เส้นทางก็จะดีหน่อยถ้าให้ดีก็คือช่วงที่เจ้าของเขาเกรดทางเรียบร้อยแล้วครับก็จะโอเคหน่อย แต่จะโอเคก็จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นทางดินขึ้นเขานะแล้วก็ชันด้วยครับก็ยังมีหลุมมีอะไรอยู่บ้างครับ มอเตอร์ไซค์สายวิบากนี่ก็คือสบายครับแล้วก็ถ้าเป็นสายบิ๊กไบค์แนว adventure เนี่ยก็คือถ้าใครอยากลุยก็ จัดได้ครับที่นี่แต่ก็กลิ้งกันเยอะ
ห้องน้ำมีน้ำอาบป่ะพี่ไม่มี
มีครับมีอาบครับ
มีอ่ะ ครับ
กลางข้างบนก็ได้ครับ หรือไม่ต้องกางก็ได้ใช้เต็นท์ของผมก็ได้แค่เอาผ้าห่มอะไรไปนอนเฉยๆก็ได้
อ๋อ
ผมกางไว้นอนเล่นๆเฉยๆครับ
อ๋อ
จะซื้อเต็นท์ใหม่มาทำไว้ให้เช่าอยู่ครับตรงนี้
อืม
คุยกับน้อง
ครับ
น้องแอดมินเต็นท์พี่ก็ไม่ต้องใช้ครับใช้ตรงนั้นเลยได้
<laughs> ไม่ต้องกลางอย่างนั้นเหรอ
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวหาที่จอดรถแป๊บทางเอาเรื่องเลยอะ <laughs>
ไม่ได้ต้องมาหน้าฝนครับมันดีพี่
โอ้หน้าฝนไม่เอาอะ <laughs> ไม่ไหว
ตรงนี้ไม่ไหวครับ หนักเกิน
ครับหน้าฝนนี่เละแน่ตอนคืนหนาวไหมพี่
ฮะ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่
ช่วงจะหนาช่วง
ก็มีตัวเองคนเดียวใช่ไหม
ตอนเช้า ฮะ
คนเดียวใช่ไหม
แต่ว่าน้ำค้
ครับ
นอนเต้นนี้เลยมันต้องเอาเต็นท์ตัวเองมากาง
างแรงพี่
อืม
ค้างแรงครับตัวหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวผมทำไอ้นี่ราคาให้ก็ได้เพราะว่า
อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs>
ฮะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวก็ได้ผม จะเอาจัดเดี๋ยวนี้นะครับ
มาขึ้นไปดูก่อนก็ได้ครับ
ครับ <laughs> คนนี้เลยเหรอ
ถ้านอนคนเดียวได้สบาย
นี่นะครับ
อืม
สายอินดูเขาจะจองตรงนี้แหละพี่
อืม
แล้วก็เขาไม่กางเปลครับเขาจะมัดเปลใต้เป็นหมดเลย
อืมเออ
ยังไงโอเคครับ
ค่าบริการเท่าไหร่นะ
คนละ150 บาทครับ
คนละ150เต็นท์เองก็150อ๋อ
บางคนเอาแฟนมาด้วยเดี๋ยวถือหมวกกันน็อกเดินตามหลังมอไซค์
ใช่
เดี๋ยวพวกเวฟแบบขึ้นง่ายอยู่พี่
ใช่ครับเวฟมันเบา
สายพานก็ขึ้นครับ
ครับสายพานก็ขึ้นได้แล้วรถไม่หนักรถไม่หนักก็ขึ้นได้หมด <laughs> ครับ
ถ้าล้มเอาไม่ไหว
พอยกไหวอยู่ครับ แต่อย่าหงายท้อง <laughs> หงายท้องก็หนัก
ถ้าหงายท้องแล้วไม่ไหว
ครับหนัก ต้องปลดของออกก่อนต้องลากกันเลย
ไม่มีนะ
อ๋อครับผมมีลมอ่ะนะ ยุงไม่มี
เย็นข้างบนไม่ใช่เย็น
ครับ ปกติพี่ก็นอนเองใช่ไหมตรงนี้
แฟนมานอนด้วยครับ
พาแฟนมานอนด้วย
นอนตรงนี้ ตรงนี้ได้ฟิวดีที่นั่ง
กาต้มน้ำเรียบร้อย
ในส่วนของไร่ลุงนำก็อยู่ห่างจากภูค้อที่ผมขึ้นไปจุดแรกเมื่อกี้สักประมาณ 2-3 กิโลได้ครับ ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกัน
ครับ ข้างบนนี้ไม่มีไฟฟ้าเนาะ
โซลาร์เซลล์ครับผม
ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียว
โซลาร์เซลล์ ใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก
อ๋อ
วันนี้
นี่ มีจุดชมวิวอยู่จุดเดียวครับ เป็นแคร่ไม้ไผ่แคร่ใหญ่ๆ
ทั้งสองที่ก็ไม่มีไฟฟ้าให้บริการนะครับ แล้วก็มีแค่เฉพาะห้องน้ำครับ ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำ2ห้อง แล้วก็น้ำใช้นี่ น้ำจะเป็นแบบสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับ ก็เขาจะบรรทุกขึ้นมา ส่วนของเรื่องอาหารการกินก็ต้องซื้อขึ้นมาเองครับ จากข้างล่างเลย แล้วก็เต็นท์ก็ต้องนำขึ้นมาเองครับ ส่วนของสัญญาณโทรศัพท์ก็มีครับ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านครับ ประมาณสัก 4-5 กิโลจากหมู่บ้าน 4-5-6 กิโลประมาณนั้นครับ
เออข้างบนนี้มันมีที่แบบขับรถเล่น
พี่อย่าไปเลยครับ
<laughs> ไปเลย
รถของพี่ไปไม่ได้หรอก
<laughs>
จริง
เออ
ตายแน่
แค่อันนี้ก็
แค่นี้ก็โอ้
อ๋อที่วิบากเขามากันนี่คือเขามาขับรถเล่นด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเขาไปไหนกันขึ้นนี่เหรอ
ตำบลนึงแล้วก็ขึ้นนี่ลงมันลงได้หลายทางครับพี่พวกเอ็นรูปไปได้หมดเขาทำ ขึ้นตรงนู้นที่ว่า ก่อนจะมาลงมาภูเก้าง้อมใช่ไหม
ครับ
นี่มันจะไต่สันเขานี่มาเลยไต่มาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่เนี่ย
โอ้ นี่เลยเหรอ
มันเนี่ยมาลงตรง จุดกลางเต็นท์เนี่ยภูทอกเนี่ย
โอ้
ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มได้ครับผม อากาศเย็นครับ มันเริ่มเย็นตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มแล้วตรงนี้ประมาณ 24-25 องศาครับ ถ้านั่งอยู่ข้างนอกก็เย็นกำลังดีครับ ข้างนอกหมอกกำลังฟุ้งได้เวลานอนครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้ามีทะเลหมอกแน่นอนครับที่นี่เจ้าของเขาบอกว่ามันมีทะเลหมอกมาช่วงนี้เป็นอาทิตย์แล้วครับ ต่อเนื่องมีทุกวันครับ สวยๆเลยสำหรับคืนนี้ครับราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวดูทะเลหมอกสวยๆกันครับผม อากาศอยู่ที่ประมาณ 19 องศา หรือน่าจะเยอะกว่านั้นหน่อยครับ โอ้โห ทะเลหมอกคือรอบด้านเลยครับผม นี่เดินลงมาดูทางรถขึ้นทางขึ้นลงอ่ะ ก็จะมียอดหญ้า ตรงนี้ยอดหญ้าแล้วก็ ด้านหลังก็ เป็นทะเลหมอก หญ้ากำลังสวยเลยครับผม ยอดหญ้าทะเลหมอกเยอะมาก ก็เห็นแบบยอดเขาฝั่งตรงข้ามเรา ก็เห็นเป็นยอดเขาแบบบางๆครับ ทะเลหมอกก็จะ มีจนถึงประมาณสัก9 โมง 10 โมงครับ จะ ฟุ้งบ้าง แล้วก็จะกลับมาแบบเป็นทะเลหมอกบ้าง เป็นบางรอบเป็นบางช่วงไปครับ มุมที่แบบว่าไว้สำหรับถ่ายรูปนี่ก็จะมีไม่เยอะครับ แต่รับรองได้ว่าสวยงามแน่นอนครับ ด้วยทัศนียภาพแล้วก็ด้วยทะเลหมอกที่นี่ แล้วก็ด้วยวิวภูเขาวิวสวนข้าวโพดที่แบบว่าแบบระดับแบบเสมอเสมอกันอะไรเงี้ย ก็จะดูแบบสวยครับทะเลหมอกที่นี่ก็จะอยู่เลียบกับเนินสันเขาเลยครับผม แล้วก็ ด้านหน้าของวิวเราเนี่ยก็จะมองเห็นแบบต้นไม้แบบผ่านสายหมอกแบบลางๆครับ สวยมากชิลมากตอนเช้าๆนั่งชมนั่งกินกาแฟนั่งกินนมบรรยากาศแบบเย็นๆลมเย็นๆหนาวๆหน่อยรอดูพระอาทิตย์ขึ้นครับฟินมากครับ
เดี๋ยวพามาชมห้องน้ำครับไร่ลุงนำมีอยู่2ห้อง ประมาณนี้เลยครับ ประกอบการตัดสินใจเผื่อใครจะมา โถนั่งยองครับด้านข้าง มุงสังกะสี น้ำเขาก็ขนขึ้นมาจากข้างล่างนะ
ตอนสายๆ 9 โมง 10 โมงก็ นักท่องเที่ยวก็จะทยอยลงครับ ด้วยรถรับส่งของทางพื้นที่เขาครับ แล้วก็ส่วนผมก็จะ แอบไปสำรวจแถวนี้อีกนิดหน่อยครับ แล้วก็ขับรถเล่น นี้ก็เป็นรถที่คอยนำส่งนักท่องเที่ยวขึ้นลงครับ ก็เป็นรถไถครับ แล้วก็เป็นเสน่ห์ของที่นี่ครับ
เดี๋ยวก็จะไปขับรถเล่นกันสักแป๊บหนึ่งครับผม survey เส้นทางแถวนี้ เอาของออกแล้วก็ยังไม่ได้เอาของขึ้นก็น่าจะเบาๆหน่อยน่าจะขับง่ายครับ แต่เดี๋ยวขึ้นไปที่ ไร่ ป่าโจไร่ป้าโจ ข้างบนครับติดกันกับไร่ลุงนำ ทางผ่านทางเดียวกันขึ้นไปตรงนู้นก่อนแล้วก็วนลงข้างล่างS ไร่ป้าโจ อยู่ข้างบนครับ อ๋อขึ้นทางนู้น
ทางขึ้นไร่ป้าโจก็จะขอให้ขึ้นทางด้านซ้ายมือนะทางซ้ายมือแต่ผมเห็นทางขวาเนี่ยก็คือน่าสนุกกว่าครับเป็นทางแบบชันๆมันๆหน่อยก็เลยจัดทางนี้เลยครับผมแต่ก็ต้องดูด้วยครับรถมีรถลงอะไรหรือเปล่าไร่ป้าโจก็เนื่องจากมันอยู่สูงขึ้นมาจากไร่ลุงนำอีกนิดนึงมันก็จะมองเห็นวิวแบบ กว้างกว่าครับ ประมาณ180องศาเลยครับผมตรงนี้
โอ้เห็นกว้างกว่าครับ
บริเวณลานกลางเต็นท์ก็จะเป็นลานดินเลยครับผมแต่ไร่ลุงนำเนี่ยก็จะมีแบบเป็นลานหญ้าอยู่บ้างถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะขึ้นไปนอนทั้งสองที่นี้ก็สามารถติดต่อเข้าไปสอบถามได้ในทางเพจของเขาได้เลยครับด้านหลังของลานกลางเต็นท์เนี่ยก็จะเป็นป่าที่แบบว่ายังมีต้นไม้ที่จะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อยู่ครับน่าจะเป็นที่หลวงแล้วแหละครับเพราะว่าไม่มีการโค่นต้นไม้ทำลายป่าแต่ก็จะมีเส้นทางที่จะ
กว้างกว่า กว้างกว่าเยอะ ไร่ป้าโจ เดี๋ยวลงทางง่าย
ชาวบ้านเขาสัญจรในการหาของป่าอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นเส้นทางขับรถของชาวเอนดูโรด้วยครับที่ผมเข้ามา survey นิดนึงแล้วก็ถอยกลับครับ
โอ้มีทางไปอีก เอาไปไหนแล้วนี่ ทางไปไหนวะนั่น โอ้โหไปทางสายป่าเอนดูโร โอ้โหกลับรถลำบาก ปิดครับปิด <laughs> ถอยถอยถอย มันต้องเบิ้ลคันนี้ ไม่เบิ้ลไม่ขึ้น
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่จะขึ้นมาที่ไร่ลุงนำครับ
เฮ้
อันนี้ผมก็ลองลงมา survey ดูครับ
โอ้
เพราะว่าทางขึ้นไร่ลุงนำมันมี2ทางเนาะ ทางนี้ก็เป็นทางดินขึ้นเขาเหมือนกันครับ
โอ้ย
แล้วก็จะมีร่องลึกร่องน้ำ
เฮ้
แล้วก็ทางค่อนข้างที่จะเละหน่อยครับ ก็ต้องระมัดระวังกันเอาครับ ผมลงมาขับรถเล่นตรงนี้พอหอมปากหอมคอครับ
โห ยากอยู่
ทางดินแบบว่า
ร่องลึก เฮ้
แบบมันๆหน่อย แล้วก็ขึ้นไปเก็บของครับ แล้วก็เตรียมตัวลงครับ
โอ้โห เฮ้
สำหรับชาวแคมป์ที่แบบว่าชอบวิวสวยๆ สถานที่สวยๆ แล้วก็ได้ลุยไปด้วยมันๆไปด้วยเนี่ย ก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่แบบว่าได้ครบเลยครับ ก็คือมีทั้งวิวสวยๆ แล้วก็บรรยากาศดีๆ เย็นๆ ทะเลหมอกสวยๆ ครับ ลุยทางลุยมันๆครับ
โอ้โห
ไร่ลุงนำภูค้อนาแห้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ เย่สุด